สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ของขวัญจากแม่สุดเซอร์ไพรส์อลังการมาก แม่ก้อยเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ลูกเก้า จิรายุ เรียกได้ว่าเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆ และต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่สนิทสนมกันมากๆสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มเก้า จิรายุ และคุณแม่ก้อยวรณัชชา ที่ทางคุณแม่นั้นเป็นคนที่ช่วยดูแลเรื่องงานให้จนแม่ลูกคู่นี้อยู่ด้วยกัน และมีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักออกมาให้พวกเราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และล่าสุดแม่ก้อยเพิ่งได้ทำเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดครบ 26 ปีให้กับหนุ่มเก้าที่กำลังจะถึงในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นี้ ด้วยการจัดเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญล่วงหน้าชิ้นใหญ่ให้กับลูกชายสุดที่รัก ซึ่งแม่ก้อยได้พูดกับลูกชายไว้ว่า ซื้อบ้านให้ทำเอาเก้าถึงกับงงว่าแม่ล้อเล่นหรือเปล่า มีเงินซื้อบ้านด้วยเหรอ ซึ่งแม่ก้อยก็ตอบกลับไปว่า แม่รวยไม่รู้เหรอ และของขวัญที่แม่ก้อยจัดให้ก็คือบ้านจริงๆ เพราะของขวัญที่ว่านั้นก็คือรถบ้านเคลื่อนที่สุด VIP ซึ่งภายในตกแต่งแบบจัดเต็มมีทั้งที่นอน ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ ห้องน้ำ ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้กับบ้านหลังหนึ่งเลย โดยแม่ก้อยเผยว่ามีความตั้งใจอยากจะซื้อบ้าน และซื้อรถให้กับเก้า แต่เงินไม่พอจึงออกเป็นรถบ้านมาให้ที่เห็น แต่รถบ้านก็มีประโยชน์ เพราะเอาไว้ใช้เวลาที่ออกไปทำงานในกองละคร และออกไปทำงานนานๆ จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แถมยังได้สานฝันวัยเด็กให้กับหนุ่มเก้าที่บอกว่าอยากมีรถบ้านแบบนี้เป็นของตัวเองมานานแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ